เห็นบอกว่าหลวงพี่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ครับ
คนเนี้ยเป็นคนมาบวชให้เลยมาถืออะไรให้นะครับ
มาถือผ้าไตรครับ
อ๋อมาถือพระไตรให้
ครับ
วันนั้นท่านผู้ว่าเขามายังไงลองเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อย
ก็ เป็นโครงการจากเรือนจำด้วยครับ
อืม
เพราะว่าเป็นโครงการจากการศึกษาเรือนจำจังหวัดปทุมธานี
อือฮึ
ที่ผมได้เรียนไปอ่ะเรียนกับ ทางเรือนจำว่าออกมาจะบวช
อือฮึ
แล้วทางผู้ว่าเขาจะมีโครงการมาถ้าใครจะบวชให้บอกเขา
อ๋อ ก็เลยเราก็ได้มาบวชที่วัดโพนิ่ม
ใช่ก็ไม่คิดว่าผู้ว่าจะมา ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าผู้ว่าจะมา
อ๋อ อ๋อครับแล้ว พอท่านมาหลวงพี่รู้สึกยังไงครับแล้วทาง โยมพ่อโยมแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ก็ไม่คาดคิดเลยว่าท่านจะมา
อ๋อ
ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าท่านจะมา
แล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกอะไรกับหลวงพี่บ้างฮะ
ก็ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจใน เชิง
ทางที่ดีครับ
อือฮึ นี่หลวงพี่บวชให้พ่อ โยมพ่อกับโยมแม่เลย
ใช่ครับ
คิดว่ากะจะบวชสักกี่พรรษาหรือว่ายังไงฮะ
ก็บวชแค่เดือนเดียวครับเพราะมีงานรองรับอยู่
อ๋อบวชแค่เดือนเดียว
ครับ
มีงานรองรับอยู่นะ
ครับ
หลวงพี่บวชมานานยังครับเนี่ย
อาทิตย์กว่าแล้วครับ
อ๋อบวชอาทิตย์กว่าแล้ว
ครับ
อืม